คุณบีเป็นผู้ที่มีปัญหาภูมิแพ้ หอบหืดริดสีดวงทวารปวดข้อกระดูกสะโพกกระเพาะผมว่าอยู่ยากเลยนะฮะ ทำไมโรคเยอะจังเลยฮะคุณบี
คือเริ่มต้นเนี่ยตัวเองบีเริ่มต้นจากการเป็นหอบหืดก่อนตั้งแต่เด็ก
เป็นหอบหืดอันนี้เป็นตั้งแต่เด็ก
ค่ะ ค่ะแล้วก็จากนั้นเนี่ยบีก็คือทานยามาตลอด
ครับ
พอทานยาไปสักระยะหนึ่งรู้สึก ลำไส้ท้องเริ่มปั่นป่วน
อืม
ค่ะแล้วก็พอเริ่มโตมาคือใช้การออกกำลังกายช่วยนะคะอาการหอบหืดก็ดีขึ้นแต่ว่า
ครับ อือหือ
พอเริ่มทำงาน
ครับ
ก็ มีอาการเริ่มปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดหลังปวดข้อต่อสะโพกอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยไปพบแพทย์ หลายสาขามากทั้งคุณหมอ แผนปัจจุบัน
ครับ
แพทย์ทางเลือก
อืม
ฝังเข็มจัดกระดูก
นวด
นวดทานยา
นะฮะ
ทุกอย่างค่ะ
ทุกศาสตร์อะว่างั้น
ทุกศาสตร์ที่เขามีกัน
ครับ
ทำทุกอาทิตย์ทุกวันค่ะไม่ก็อาการไม่ได้ดีขึ้นเลย
อือหือ
ทำให้เราเกิดอาการเครียดตามมาค่ะแล้วก็ทีนี้ก็นอนไม่หลับปวดศีรษะเรื้อรัง
ครับ
ก็จนทานยาคือพารานี่เป็นขนมอะค่ะ
พารานี่ทานเป็นขนมเลยโอ้โหเนี่ยยาพิษเลยตัวดีเลยนะฮะแล้วมาเริ่มรู้จักกับ
ทานเป็นขนมทุกวัน
BIM ได้ยังไงครับ
เป็นลูกน้องของเราเองเขาแนะนำตอนแรกเขาเริ่มต้นจะแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องลดน้ำหนักเพื่อจะไปใช้ในสปาแต่ว่า
ครับ
ตอนแรกก็ดูเฉยๆอะค่ะแต่พอได้ศึกษาอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
การ BIM
อือหือ
ก็เลยสงสัยว่าคืออะไรแล้วก็เช็คข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต Amazing ค่ะ คือเรารู้สึกเซอร์ไพรส์กับอาการเรามากว่าเรา เอ๊ะสิ่งที่เคยจากที่นอนไม่หลับนะคะ
อืม
หลับสนิทแบบ
หลับลึก
ฝันดีด้วยค่ะ
อืม
<laughs> สุดท้ายก็ลองทาน
นี่ BIM มานานเท่าไหร่แล้วครับ
อาการรู้ ตอนนี้2 เดือนค่ะ
2 เดือน
ค่ะ
สิ่งที่เห็นผลตามมาในส่วนตัว ของคุณบีคือ
รู้สึกสุข
หลับลึก
หลับลึกขึ้นแล้วก็ เรื่องของอาการปวดศีรษะหายไปเลย
หายปวดศีรษะ
ค่ะซึ่งทุกทีจะต้องปวดทุกวันค่ะเหมือนเป็นเพื่อนมาคอยทักทุกวัน
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้ก็คือหายไปเลย
หายปวดศีรษะอ่ะฮะ
ค่ะ แล้วก็ อย่างช่วงอากาศเปลี่ยนๆนะคะเราจะรู้สึกแน่นหน้าอก
ครับ เพราะเป็นภูมิแพ้
คือใช่ค่ะเพราะว่าคือช่วงหลังนอกจากการเป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับเรื่องระบบการหายใจนะคะเริ่มเป็นภูมิแพ้ ทางผิวด้วย คือถ้าเกิดเจอ
อืม
เจอฝุ่นหรืออะไรที่พี่ผิดปกติหรือว่าแม้กระทั่งในสปาเองที่ผ้าที่บางทีเรา
ฝุ่นละออง
พวกน้ำยา
อ๋อน้ำยาซักผ้า
ค่ะ ก็ตัวจะขึ้นเป็นแผนที่เลยค่ะ คือนูนขึ้นมาเลย
อ๋อถ้าซักไม่สะอาดล้างไม่สะอาด
ค่ะค่ะ
ก็จะแพ้
ตอนหลังนี่ ขึ้นมีบ้างแต่ว่าถือว่าหายไปประมาณ 90%ค่ะ
อืม
หายไปเยอะเลยอาการแพ้ทางผิวเนี่ยลดไปเยอะ
กระดูกล่ะครับ
กระดูกก็ ที่ปวดหลังเนี่ยไม่ปวดเลยแล้วก็ตรงข้อต่อเนี่ยไม่ปวดเลย
ที่ข้อ อ่าฮะ ไม่ปวดเลย
ค่ะไม่ปวดเลยนะณปัจจุบันนี้ก็ทุกอย่างคือ
ครับ
happy มากๆ
ร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation BIM